ก็มาดูแล้วก็กำหนดทิศทางชัดเจนนะครับว่าจากการประชุมคราวที่แล้วก็คงทราบดีนะครับว่าเรา ผมฝาก
ชาวต่างชาตินะครับเป็นหลัก สำหรับคนไทยนะครับก็มีความเกี่ยวโยงกับ
เป็นการประชุมต่อยอดจากคราวที่แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับรายละเอียดต่างๆ
มาตรการต่างๆที่ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกไปโดยเฉพาะการเข้มงวดในเรื่องของผู้คนที่จะ
ครับก็ ก็คงเหมือนกับคราวที่แล้วนะเป็นเรื่องของการแนวทาง
ที่ทางสาธารณสุขได้ออกเป็นอินโฟไว้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วนะครับ เมื่อวานนี้สิบราย
ต่างๆแต่ แต่หากเราทำในระดับพี่น้องที่อายของพี่น้องเนี่ยพอมันขยายวง
ตามมาตรการกักตัวไว้ดูอาการ Hotel Quarantine ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่หนึ่งเมษายนไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้ร่างไว้นะคะเผื่อหากทางภาครัฐเนี่ยพิจารณาได้มีคำสั่งอีก
ได้แบบได้ไม่ได้ไม่ได้